สวัสดีครับทุกท่านยินดีสนใจเรื่องเดียวกัน เล่า ให้ฟังดูเอานะครับข้าวเปลือก อาหารไก่ หนอนแมลงวันลาย คือ ไม่รู้ว่ามันชอบอะไรก่อน ไม่รู้ว่ามันชอบอะไรนะ แต่มันก็กินทุกอย่างแหละกินทั้งสามอย่างนี่แหละ กินทั้งข้าวเปลือกกินทั้งอาหารเม็ดแล้วก็กินทั้งหนอนแมลงวันลายแต่วันนี้เรามา มาลองดู ลองดูว่า มันจะชอบอะไรหรือกินอะไรก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปปล่อยจากตรงนู้นมานะ อ่า ดูสิเอาตัวผู้มาตัวผู้มาก่อน เอาข้าวเปลือกครับ ไอตัวนี้ข้าวเปลือกครับ หรือว่ามันอยู่ใกล้ข้าวเปลือก เอาออกไปก่อน อ่ะ เอาปล่อยทางนู้นมาสิปล่อยทางนู้นมาสิ อ๋อหนอนแมลงวันลายครับ อืม เอาแมลงลายนะ ดูที่กินอาหารเม็ดไหม อ่าดูมันหน่อยกินอาหารเม็ดหน่อยกินไหม เสียงทายดูสิ อ้าวนี่กินแมลงวันลายแล้วไม่ไปกินข้าวเปลือกละ อืม เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ไงมันเห็นข้าวเปลือกก่อนหรือไง
ไม่รู้ครับ
อ๋อนี่กินกินหนอนละกินหนอนละ กินตัวอ่อนแมลงวันลายละ โอเค แล้วก็ ยังไม่กินอาหารเม็ดเลยนะ ถูกไหม เอากินหน่อยกินหน่อย อาหารไก่อาหารไก่ ดูนิดนึง อาหารไก่ กินหนอนยาวเลย กินหนอนยาวเลยครับ กินหนอนยาวเลย อ่ากินแล้วอาหารไก่ กินแล้วกินแล้ว ก็กินได้ทุกอย่างนะ กินได้ทุกอย่างอ้าวข้าวเปลือกแล้วอ้าวจับมันเดี๋ยวเอาตัวเมียดูแล้วปล่อยตัวเมีย อาจับตัวนี้ไป จับไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวปล่อยทางนู้นมา บึ๊บ โอ้นี่กินหนอนมาก่อนเลย นี่กินหนอนก่อนเลย อืมสงสัยมันจะวางไข่มาเลยกินหนอนเพื่อให้ไข่ใหญ่แล้วก็ไข่ดกไข่ดีใช่ไหม อ่า กินหนอนดูที่กินอาหารไหมแล้วก็กิน ข้าวเปลือกไหม หนอนแมลงวันลาย อาหารไก่ เม็ดแล้วก็ข้าวเปลือก ก็ ขายดีนะหนอนแมลงวันลายขายดี อาหารไก่มันก็กินแหละ ข้าวเปลือกมันก็กินแหละ คือมันต้องเสริมๆกันไปเพราะอาหารไก่ก็มีคุณ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีส่วนผสมที่ดีมีทั้ง ข้าวโพดมีทั้งปลายข้าวมีทั้งรำมีทั้งอะไรเงี้ยมันก็มีปลาป่นด้วยอะไรด้วยมันก็ก็ดี ก็ให้หลากหลาย อ่าเห็นไหม ก็กิน กินทุกอย่างเลยแต่นี้ไอไอตัวนี้เป็นไงครับ ไม่ไปจาก
หนอน
หนอนเลยไม่ออกไปจากหนอนเลยสงสัยจะสร้างรังไข่ ไข่อยู่หรือเปล่า
ใคร
อ๋อไข่อยู่ไข่อยู่นี่คืออยู่ที่หนอนตลอดเลย แสดงว่าหนอนนี่ทำให้ไข่ดกไข่ดีไง ให้ไข่ใหญ่เนาะไข่ฟองใหญ่ไข่ดกไข่ดีแล้วก็ คงจะมีแรงเบ่งไข่หรือเปล่าเออเขาได้อยู่ที่ เออที่หนอนตลอดเลยหนอนตัวอ่อนหนอนตลอดเลย ไอ้นุ่นไปข้าวเปลือกแล้วไอ้ตัวผู้ นี่ตัวผู้ไปข้าวเปลือกแล้ว สงสัย จะฟิตไปเป็นเป็นนักมวยมันก็เลยกินข้าวเปลือก เออฟิตเป็นนักมวยไอ้นั้นมันจะนั่นแหละมันมันวางไข่ ไม่ออกจากหนอนเลยครับ นะ ในในระยะ วางไข่นี่ชอบหนอน แต่ว่ามันต้องเสริมแหละ ต้องให้อาหารเขาด้วยแล้วก็ต้องให้ข้าวเปลือกเขาด้วยไหนลองเอามันไปปล่อยตรง ตรงกลางสิ อ่ะไปกินอ้าว กินตรงนั้นมั่ง เอากลับมานี่อีก เอาไปตรงกลางไปตรงกลางกินอาหารนั่นหน่อยเออ กินหน่อยเออนั่นแหละกินอาหารมั่งเอามาหนอนอีกแล้ว <laughs> ไม่ยอมเว้ย ต้อนไปอาหารหน่อยเอาไปข้าวเปลือกนิดนึง เอ้ย ตัวเมีย เอ้ยข้าวเปลือกนิดนึง เออนะเออข้าวเปลือกนิดนึงได้ดีมาก เอาอาหารเม็ดอีกนิดนึงอาหารเม็ดอีกนิดนึง ตัวเมีย
พ่อครับไก่มันไม่รู้เรื่องมันพูดไม่ได้
เอาอาหารเม็ดอีกนิดนึงเอามามาหนอนอีกแล้วไปอาหารเม็ดนิดนึง
อะไรเรา
เออ อาหารเม็ดนิดนึง ไม่ยอมเว้ยโอ้โห
อ๋อไก่ตัวเมียไม่ยอมใช่ไหม
เป็นไงตัวเมียปรากฏว่า ไก่ไข่เนี่ย หนอนนะขายดีนะ ผักไก่นักมวยนี่ข้าวเปลือกนะ โอเค นี่เราเห็นแล้ว ไม่เอาครับไม่เอาเลย อืม ไม่เอาเลย เอาหนอนอย่างเดียวเลย โอ้โห สรุปแล้วก็คือ
เสียมารยาท
ขายดีนะ ขายดีนะเอ่อ ไอ หนอนแมลงวันลาย
ทำให้เปลือกไข่หนาด้วย
ทำให้เปลือกไข่หนาแล้วมีอะไรอีก ก็ไข่ใบใหญ่
สมบูรณ์ดี
ไข่ดกทุกวันเนาะไข่ทุกวัน ไม่เว้นช่วง แล้วก็ไข่เยอะเนาะไข่เยอะไข่สิบกว่า สิบสี่สิบห้าสิบหกเผลอๆไปถึงยี่สิบนู่น เออทำยังกับไข่ยังกับไก่ไข่ไปเลยกลายเป็นไก่ไข่ไปเลยอ่ะแต่นี้มันไม่ใช่นะอันนี้มันเป็น ไก่พื้นบ้านไก่ชนนะ อืม นี่ ไอ้นั่นสายชีหรือเปล่า เอ่อสายไอ้ ไอ้นี่ ปากนกแก้วก๋อยตัวนี้ปากนกแก้วก๋อยอินเดียปากนกแก้วผสมก๋อย ไอ้ตัวนั้นก็พม่า นะ
มาลี
นี่สรุปว่า ไก่ตัวเมียที่กำลังอยู่ในระยะวางไข่ชอบ หนอนแมลงวันลาย ไก่พื้นบ้าน ระยะนักมวยชอบข้าวเปลือกเนาะแต่ แต่มันก็กินนี่เหมือนกันนะ กินหนอนเหมือนกันเมื่อกี้กินหนอนก่อนกินข้าวเปลือกกินหนอนแล้วก็กินข้าวเปลือกเราต้องเสริมกัน
งานไม่กินเลย
อ่าแต่อาหารไม่ค่อยกิน อาหารนี่กินน้อยนะ กินน้อยแต่ก็กินเพราะนั้นเราต้องเสริมต้องให้เขากินบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ครบมันจะขาด แต่อันนู้นเป็นไง
หนอน
โอ้โห หนอนอย่างเดียวเลย นอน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 กินหนอน กินหนอนอย่างเดียวเลยโอ้โห อ่ะพี่มีมาดู ดูไหม มาดูสิมันกินอะไร
ใส่ย่าอยู่เนี่ย
เอาได้เลยโอเค โอเคครับขอบคุณนะครับสรุปแล้วก็คือไก่ระยะไข่ชอบกินหนอนไก่พื้นบ้านที่กำลังทำตัวเองให้เป็นนักกีฬาก็ชอบข้าวเปลือกนะหุ่นจะได้ดีๆเคยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ